มามาพี่น้องมาตกปลาน้ำกันครับผม หมายบ้านเวิร์นครับ หมานมาแล้วครับหลายแต้มแล้วครับ ทีแรกก็ว่าจะมาตั้งกล้องแล้วครับมันมันหมานนะครับก็เลยตั้ง ว่าใส่เหยื่อครอบจักรวาลครับผม เมื่อนี้บ่ได้ใส่เหยื่อหมักครับผม ใส่เหยื่อครอบจักรวาลปู๊ป่าใหญ่บ้อนครับผมพี่น้อง โพดละโพดละ แล้วก็มากินเบ็ดเฮา เหยื่อครอบจักรวาลก็คือจะมาเหยื่อใส่เดือนเฮานี่แหละครับเหยื่อขี้กระเดือนบ้านเฮานี่ละห้องให้มันดูดีห้องให้มันหรูหราหมาเฮาซื้อดอกครับ มาลุ้นกันครับเบ็ดคันนี้มีโกงหน้าโกงหลังอยู่ครับ มามัดอีกคันหนึ่งลงเลยครับผมคำแล้ว แต่ว่าเรื่องกับข้าวแลงน่ะได้แล้วล่ะครับหมานละหลายแต้มแล้วมิตรไส้โลพุ่นแล้ว <laughs> เสียงกระดิ่ง เสียงกระดิ่งดังครับผมพี่น้องมีรุ่นมีรุ่น ได้การได้การ ครับลงเบ็ดแล้วล่ะครับครบละสองคันครับผม เอามาสี่ลงสองครับ มาแล้วครับพี่น้องปรากฏหมอครับผม ปรากฏหมอน้อยครับ มีตอดพี่น้องมีตอดคันนี้ครับ นี่ครับคันแรก มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้องตัวมันแจ๊ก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 นั่นแหละครับผม ไปพี่น้องค่ำแล้วครับผม ครับพอเมื่อแล้วครับกลับบ้านได้แล้วครับผมพอแล้วแรงแล้วครับมื้อนี้ มาชมผลงานกันเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พอแล้วแรงอยู่ เต็มหม้อกอกครับผม เต็มถุงเขียว <laughs> โอ้ยพูดนะพี่น้องนี่แต่บักใหญ่ๆ กดหมอ กดหมอใหญ่ครับพี่น้อง ไปมื้อนี้ก็พอแล้วแรงอยู่ครับมื้อนี้บ่แต่แล้วแรงแล้วครับได้ขายพร้อมแล้ว พอได้ค่าน้ำมันรถคืนครับพี่น้อง มาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับบ่าวศักดิ์พาเลาะครับผมคลิปหน้าผมจะพาเลาะลงใส่กระจังรุ่นจังชมจังติดตามกันครับผม คลิปนี้ก็คงสิบ่มีหยังนะครับคงสิลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ เพิ่นมาหาใส่มองครับผมพี่น้อง